สวัสดีครับ นี่ก็คือรายการ QC Podcast EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ แต่ว่า มันด่วนจริงๆวันนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราคงจะต้องแบบมาพูดอะไรแบบเร็วๆโชะๆซะหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ Vince McMahon กำลังจะกลับมาไม่สิไม่ใช่กลับมาแล้วนี่เพราะว่านี่คือการอัดตอน 4 ทุ่ม 13 นาทีนะครับ ก็คือ หลังจากที่เราพูดกันมาทั้งวันแล้วตั้งแต่เช้าผมตื่นเช้ามาผมก็เจอข่าวว่าเฮ้ยวินส์จะกลับมาแล้วนะ แล้ว พอ หัวค่ำมาเลย มาจริงๆหรือว่ามาตอนทุ่มหนึ่ง 6 โมงอะไรก็ว่าไปช่างมันเถอะ พอยทั้งหมดทั้งมวลก็คือ Vince McMahon กลับมาสู่ WWE ในฐานะ board director คนหนึ่งแล้วหรือว่าเขากลับมาเป็น chairman แหละเขาอยากเป็น chairman มากนะครับแม้ว่าเขาจะ ยัง ร่วมงานกับ คนหลักๆที่เรารู้จักนะใช่ว่าที่เรารู้จักเช่นพอล เลแวก Triple H ใช่ไหมนิกคานสเตฟานีอะไรเงี้ยแต่ว่า ไอคนที่มารับหน้าที่แทนแกเนี่ย3คนนะครับอย่าง โจเอเลนลียงดิออนหรือว่าเจฟฟรีย์สปีดแล้วก็อลันเว็กซ์เลอร์เนี่ยออกเลย นะ พวกเขา ถูก ย้ายออกจากตำแหน่งแล้วก็กลายเป็น Vince McMahon จอร์จบาริออสแล้วก็มิเชลวิลสันเป็นผู้รับหน้าที่กลับมาเหมือนเดิม มาดูแล Board of Directors เหมือนเดิม ซึ่งพอยทั้งหมดทั้งมวลผมคิดว่าทุกคนก็คงไปฟังมาหมดแล้วแหละว่า เกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงความรู้สึกยังไงเพราะว่าก็ไปติดตามในเรื่องมวยปล้ำหรือว่ามวยปล้ำดูถูกสติปัญญาอะไรได้หมดนะ ผมแค่มาพูดถึงว่า มันจะยังไงต่อ ละกัน สั้นๆน้อยๆนะครับ คือผมอยากจะ ย้ำซึ่งจริงๆก็หลายคนก็ย้ำไปแล้วแหละผมก็ขอย้ำอีกรอบว่า ในวันที่ Vince McMahon ออกจาก วงการ retire ไปเนี่ย ผมคิดว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่า Vince McMahon เนี่ย ยังเป็นเจ้าของอยู่เต็มตัวนะครับ หุ้นเนี่ยเขาอาจจะถือหุ้น จำนวนหนึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่โอเคอาจจะไม่ได้เยอะที่สุดแต่ว่าไอ้หุ้นที่เขาถือเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดผมได้ข้อมูลมาจาก Mr. DX นะที่แบบเขาไปอ่านพวกรายละเอียดเกี่ยวกับทางด้านฝ่ายบริหารของสมาคมเนี่ย Vince McMahon เนี่ยต่อให้ถือหุ้นคนเดียวอาจจะน้อย กว่าครึ่งหนึ่งของ WWE แต่ว่าไอ้หุ้นที่เขาถือเนี่ยมันเป็นหุ้นเกรดที่ดีกว่าเกรดที่สูงกว่า หมายความว่าต่อให้ไอ้ทุกคนรวมหัวกันตกลง ในการทำสัญญาอะไรก็ตาม Vince McMahon ก็จะแพ้ Vince McMahon ฮะง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า Vince พูด อย่างที่ตัวเองบอกในอีเมลนะครับ ว่า Vince เนี่ยจะไม่ approve media right ใดๆหรือว่าจะไม่ approve ไม่อนุมัติการเจรจาสัญญาใดๆเลยของสมาคม นับจากนี้ ถ้าเขาไม่ได้กลับเข้าสู่ บอร์ดบริหาร ก็ไม่ได้ไง คือมันมัดมือชกเต็มๆนะสำหรับ พูดกันในแง่กฎหมายก็คือแบบอ้าวก็เนี่ยเรามีสิทธิ์เซ็นอนุมัติเป็นแค่คนเดียว ในบอร์ดทั้งหมดเลย แต่ถ้าคุณไม่ให้เนี่ย ก็ไม่ต้องเอาก็ไม่ต้องทำก็ไม่ต้องต่อสัญญาเนี่ย USA Fox อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องเลยแม้ว่าทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลจะทำให้ภาพลักษณ์ของสมาคม WWE จะแย่ลง เขาไม่แคร์ นะครับ ซึ่งถามว่า แล้วแบบเฮ้ยทำไมอ่ะแบบเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาก็มีคดีความบาบามากมาย ก็อย่างที่บอกคือจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วแฟนมวยปล้ำเนี่ยถามว่าเหตุผลทำไมผมถึงต้องไปดู มวยปล้ำห่วยแตกของ ทีเนแบบมานานแสนนานนะ ก็เพราะว่า ผมไม่ชอบวินส์มานานมากแล้วแบบว่าด้วย mindset หรืออะไรก็ตามหลายๆอย่าง นั่นเนี่ยที่ไอความไม่แคร์ของเขาเนี่ยหรือเราเรียกเขาว่าคนเหี้ยนะ มันทำให้เราเนี่ย แบบเราอินกับเขาไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเป็นส่วนหนึ่งเลยนะ ซึ่งโอเควินส์เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้แคร์อะไรขนาดนั้นเขาไม่ได้แคร์อะไรด้วยซ้ำไอ้วันคืออย่างที่ผมตลกกันนะไอ้วันที่คุณ วินเนี่ยเขามาพูดว่าเนี่ยเราจะก้าวผ่านไปด้วยกัน together forever อะไรเนี่ยซึ่งผมมองตรงว่า Vince McMahon ไม่เคย together กับใครทั้งนั้นแม้กระทั่งเนี่ยอย่าลืมนะว่าสมาคมก็ยังมีคนในครอบครัวเขาดูแลอยู่แต่ว่าวินส์กล้าแบบว่าทำไม่เอาแบบเหมือนจับสมาคมเป็นตัวประกันอยู่แป๊บหนึ่ง ก็นั่นสุดท้ายก็โอเค สมาคม WWE ก็ ยินยอมให้ Vince McMahon มาเป็น กลับมาทำงานกลับมาอยู่ในฝ่ายบริหารเหมือนเดิมซึ่งเขาก็คุยกันจี้จ๊ะกันมาตั้งแต่ ปลายเดือนที่แล้วก็คือปลายเดือนธันวานั่นเองครับ คราวนี้ได้ยังไงต่อ คือผมรู้สึกว่า วินส์เนี่ยอาจจะ มีหลายอย่างที่อยากจะทำคิดว่า คือเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เรื่อง ใน ครีเอทีฟเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าถ้าคนแบบวินส์นะ ผมยังเชื่อว่าเขาก็ต้องลงไป ทำของตัวเองเหมือนเดิมคือกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะยังไงก็จะเป็นเหมือนเดิมแล้วเขาไม่แคร์ คือคุณอย่าลืมว่าในวันที่ข่าวฉาวมันออกวันแรกนะหรือวันช่วงแรกล็อตแรกเนี่ย วินส์เนี่ยมันยังมีคนเชียร์เต็มสนามนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ซึ่งแม่งก็โคตรประหลาดแบบ ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งในเพจของผมเองเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยเพราะว่า คนอื่นในวงการอื่นเนี่ยที่ทำเรื่องไม่ดีมีข่าวฉาว มักจะโดนแบนไปเลยหายไปเลยถาวรหายไปนานมากอะไรเงี้ยกลับมายากแล้วลำบากนู่นนี่นั่น แต่วงการมวยปล้ำหรือ WWE แม่งเหมือนจะมีคนอ้าแขนต้อนรับอะ ซึ่ง จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะคือยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะไงแต่ว่า มันก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าโอเค ด้วย เงื่อนไข ทางกฎหมายหลายๆอย่างเนี่ย คือก็ต้องยอมรับว่า WWE เนี่ยที่เป็นองค์รวมทั้งหมดเนี่ยเขาก็ไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่า นี่มันเป็นค่ายของเขาอ่ะคือเราก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะ จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เนี่ยผมก็คิดว่าก็จริงอย่างที่อันอย่างแอดมิน ANA บอกใช่ไหม ว่าแบบ ไอคนที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยยุค Triple H เนี่ยก็จะลำบากเพราะว่าเราเพิ่งคุยกันไปใน Tag Talk นะไม่นานมานี้ว่า เดี๋ยวตอน Triple H แบบว่า full control จริงๆเลยกับสมาคมเนี่ย มันอาจจะเหมือนเราได้เห็นแบบฟอร์มที่แท้จริงก็ได้อะเหมือนแบบพอเขาเคลียร์คนออกเขาได้เนี่ยลีโก้เข้ามาหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะดีขึ้นแบบว่าเป็นระบบใช่ไหมระบบ scout ก็จะดีขึ้นค่อยๆแบบขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ย แต่ว่า มันก็ คือเราปฏิเสธความจริงไม่ได้นะ ว่า ผมเชื่อเลยว่าวินส์ก็จะต้องกลับมาทำแบบว่าไม่มีทางปล่อยแบบเดี๋ยวดูแลเรื่องธุรกิจบนๆให้อย่างเดียวแล้วเดี๋ยวไอ้ข้างล่างอ่ะ ให้ทีเวทำไปกันนะคอนเทนต์อะไรเงี้ยซึ่งก็ผมว่าไม่มีทางคนแบบวินส์น่าจะดูแลหมดทุกอย่าง อย่างที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะ ก็ประมาณนั้น นะครับคือตอนนี้ผมยังคิดว่าเขาอาจจะทำงานร่วมกันอยู่ด้วยอะไรต่างๆมากมายนะแล้วก็วงการมวยปล้ำก็คงจะส่งผลอีก นั่นแหละ ส่งผลคือเราก็ต้องยอมรับด้วยว่าการมาที่เบสเนี่ยมันทำให้ภาพลักษณ์ของสมาคมดูดีขึ้นเยอะนะหุ้นก็ดีอะไรก็ดีมันดีไปหมด อันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้คอนเทนต์ของรายการมันก็ดูดีขึ้น นะครับแต่ว่า ถ้าจะให้ เรียกว่าพอวันที่วินส์เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ละว่าแบบมันจะดีหรือมันจะแย่ต่อไปอะไรแค่ไหนนะ แล้วก็ เป็นธรรมเนียมผมใช้คำว่าเป็นธรรมเนียมของมวย ของ WWE ยุคใหม่มากนะ ที่ มีข่าว return เช้าปุ๊บ เนี่ยวันเดียวกันมาเลยไม่เกิน24ชั่วโมงโอ้โห มายัน Vince McMahon ไม่น่าเชื่อจริงๆเรียกว่าอันนี้ก็เป็น react นะของ คลิป ของผมที่แบบมันมาแบบมันมาแล้วอ่ะมันมาแล้วมาแล้วจริงๆเป็นเอกสารจาก ทาง US อะไรไม่รู้ชื่อเต็มครับจำไม่ได้แล้วแต่ว่าอย่างเป็นทางการก็คือเนี่ย Vince McMahon กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ คิดว่าวงการมวยปล้ำก็คงจะเปลี่ยนไปอีกถ้าวินส์กลับมา ทำเต็มตัวซึ่งผมคิดว่าอย่างนั้นอยู่ดีนะคือหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่งคนไปปล้ำ New Japan เอยอะไรเอยอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบแผนเดิมที่วางไว้แล้วหรือแม้กระทั่ง เนี่ย ทุกอย่างเลยผมคิดว่าหลายๆอย่างเลยมันก็จะเปลี่ยนไปอีก นะครับซึ่งเราก็อาจจะต้องแบบรอรับแรงกระแทกนิดนึงสำหรับคนที่เป็นแฟน WWE นะ แล้วก็ ผมคิดว่ามันก็ คือ ผมคิดว่าทุกคนที่อยู่กับ WWE มานานน่าจะรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเห็นแล้วแหละว่า เขาน่าจะทำอะไรแบบไหนอะไรยังไงเงี้ย เพราะฉะนั้น ก็คงจะ คืนฟอร์ม <laughs> เรียกว่าคืนฟอร์มดีไหมเนี่ย ก็คงต้องรอดูแล้วกันว่าหลังจากนี้ไปในเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นในวันที่วินส์ กลับมาอยู่ WWE เนี่ยก็อาจจะต้องดูว่าเขาจะทำอะไรหรือเขาจะขายสมาคมให้กับใคร หรือยังไงหรือเปล่านะครับ เพราะว่า คือต้องบอกว่ามูลค่าของแบรนด์มันก็ดีมากนะเพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่จะขายรับเงินก้อนโตแล้วก็จากไปอย่างนี้ก็ได้ก็ยังทำได้นะ ก็มีหลายอย่างที่แบบว่าอาจจะต้องติดตามดูในช่วงเนี้ย ในอนาคตนี่แหละว่ามาดูว่าพอวันที่วินส์มาอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นอะไรยังไง แล้วก็รอดูไป นะวงการมันก็อย่างนี้แหละหลายๆอย่างผมก็ยังย้ำนะมันเป็นประโยคแบบคลาสสิกมากในวงการก็คือแบบอะไรที่มันดีเนี่ย ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยผมก็ยังอยากจะย้ำว่าควรจะดูนะ ยุคทองของAEW เนี่ยมันก็ผ่านไปแล้วนะที่เป็นแบบมวยปล้ำแบบโคตรดีทุกวีค ดีมากๆแบบ9เต็ม10 10เต็ม10ในไดนาไมต์อะไรเงี้ย มวยปล้ำที่ดีขึ้นของ Triple H มันก็มี เนี่ยมันก็มีซึ่งเราก็เหมือนกับว่าต้องรอดูว่ามันจะจบไหมถ้ามันไม่จบก็ดีไปเราก็ยังอย่างน้อยก็ยัง อันใน Raw หรือ SmackDown ก็อาจจะมีแมตช์ดีๆแบบของกุนเตอร์หรือว่าแมตช์ของเซตหรืออะไรเงี้ยถ้าแกไม่เจ็บหนักนะผมไม่ได้ตามข่าวว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่า นั่นแหละยุคทองของแต่ละที่มันก็ต่างๆกันไปนะยุคทองของ Impact ยุคใหม่ ก็ไม่มีแล้วนะที่เหลือมันก็เหลือแต่บูลลี่เลนะ new champ ของเรานะ พูดไปก็กระดากปากนะครับ แย่จังเลยไม่น่าวนกลับมาจบตรงนี้เอาว่า ผมยังเชื่อนะว่าต่างประเทศแม่งมีคนชอบ Vince McMahon มากๆด้วยคือ Backlash เนี่ยคือหมายถึงว่าไอ้กระแสตอบรับแบบไม่เอาเลยเนี่ย มันจะไม่เยอะเหมือนในไทยแน่นอน ผมมั่นใจมาก แล้วก็ ซึ่งไอเสียงพวกนั้นมันดังกว่าเราเราก็ต้องยอมรับเลยนะเสียงของแฟนๆที่ US หรือว่าของต่างประเทศเนี่ยมันก็อาจจะดังกว่าเรา แล้วก็เขาก็อาจจะไปแคร์แค่ตรงนั้นก็ได้เขาอาจจะไม่ได้แคร์พวกแบบรู้มากอะไรเงี้ย ด้วยนะครับ ก็มันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาแสดงให้เห็นว่าเนี่ย WWE เป็นของ Vince McMahon จริงๆยังไงซะก็ไม่มีทางที่ เขาจะหายไป แบบไม่กลับมาแน่นอนยกเว้นจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วนะผมคิดอย่างนี้ตลอดนะ แล้วก็น่าจะเช่นเดียวกับพวกนักมวยปล้ำหลายๆคนในสมาคมเองเนี่ยแหละว่าแบบเขาก็คงไม่แปลกใจอะคงรู้อยู่แก่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่า ไอ้พวกที่เพิ่งมาใหม่อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องตกที่นั่งลำบากหน่อยนะเพราะว่าหลายๆคนนะบทมันก็ยังแบบพูดว่าบทมันยัง ไม่สุกงอมเลยผมใช้คำนี้แล้วกันนะ3 เดือนผ่านมานะของเบย์ไวแอทสมมุติคิดเล่นๆสมมุติคิดเล่นๆนะ3 เดือนที่ผ่านมาเบย์ไวแอทยังไม่บอกอะไรเลยยกเว้นมี Uncle Howdy ที่ไม่ใช่เขา แล้วถ้าสมมุติว่าแม่งโดนตัดจบปุ๊บอะอะไรเงี้ย อันนี้คิดแบบ worst case นะ มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ work อะหรือถ้าพวกเขาคิดจะ reboot แบบ WCW ไอ้ WCW นี่ reboot เลยนะแบบว่าอยู่ดีก็แบบยึดแชมป์หมดปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาคงไม่ทำขนาดนั้นหรอกนะเพราะว่าคนละคนแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนคอนเทนต์เนี่ยเราก็ คงต้อง ดูแล้วกันว่ามันจะกลับมาเป็นแบบเหมือนยุคไอ้ Thunderdome หรือยุค pandemic อะไรงี้แย่ไปขนาดนั้นหรือเปล่า นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กับมวยปล้ำของจริง Wrestling is Real ด้วยนะครับอันนี้ก็มาแบบ รวดเร็วมากๆนะพุบพับมากไม่ได้ตั้งใจมานะแล้วก็ หวังว่าจะเจอกันใหม่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องอะไรนะหรือว่าจะทำอะไรยังไงเงี้ยแต่ว่าเอาเรื่องนี้มาก่อนมันด่วนจัดๆนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ